สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วมีพ่อมาอีกแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮา ขอค่ายพักแรมพี่น้องเบิ้งบรรยากาศ มีพ่อเราตอกหลักปอกปอกเราเสียอีหยัง
สวัสดีค่ะ
ตอกหลักปอกปอกเฮ็ดหยังอีแม่สีย่างสีกี้หยัง เอา
โอ้สูงแท้
เอาก็เฮ็ดดีแท้
คือสูงแท้คือสูงแท้
โอ้ พอดีพอดีพอดี คิดว่าว่าคือพอดีเออเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
คือ อันอันอันที่ได้ทุกไฟมาพี่ตอนนี้
กีหยังเนาะย่างหยังเนาะพี่น้องมาลุ้นกันว่ามีพ่อรู้สิกีหยังย่างหยังลองเบิ่งกีกบบ่เหรอ หึกีกบบ่ได้มันกีหยังนี่ ออกมาหน้ามื้อนี้พี่น้องนะครับมาเมียนสิ่งของสัมภาระ เฮ้
ย่างทำไม
โอ้ยว่ามันสิย่างสิกี เอาหน่อไม้
ทำไมนี่พี่ มันเป็นล้ำแล้ว
เออ
มันหลายหลายเว้ยพี่น้องเลย
เออเออเออ
ว่าอย่างมันขึ้นสูงมันขึ้นคักพวด
เออ
ก่อนน้ำไม่ก็อยู่หน้านี่แหละ
เออ
เอามาได้ซ้ำนี้แล้วยังเหลืออีกหลายอยู่
อืมเฮ็ดเด้อหน้าที่คือเผาหน่อไม้แล้วก็ขนทอ
เอาน้ำไม่
ขนทอขึ้นรถ
น้ำไม่ เอาจากก่อนี่
เออ
สิไปเอาก่อพุ่นอยู่
โอ้
มันบ่แม่นหน่อไม้หรอกป่านนี้เนาะมันสูงแล้ววะ
เอาตอกลงไหม
สูงมันสูง
อืมสองเถาออกมานี่พี่น้องมาขนทอ
ของมาหน้าของเขามาหน้ามือนี่
นี่ครับ
สูงมันสูง
เอาออกเนี่ยอันอยู่ข้างกระไตนั่น ห่อนนั่นนะอันนั้นละเอาออกแค่กัน
ยัง โอ้ย เอาไว้นี่มันจะลืม
โอ
ลืม้จะลืม
แม่ยี่พ่อเราจะเผาหน่อไม้กินสวยป่ะจัน
เอาลงก่อนตามตามกัน
อืม
ตึงตึง เป็นไดเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีสบาย
อยู่ดีสำบายบ่เนาะ กันปีอันคอมเมนต์หน่อยเด้อ
ว่า
คันผู้ใดว่างรับสมัครคนงานเด้อปีนี้
เฮ็ดหยัง
ตัดอ้อย
โอ้ตาด
<laughs> แม่ละพ่ออยากได้ตัดอ้อยถาวรอยู่ปีนี้
เอออันนี้เป็นคนงานถาวรอยู่
โอ้ ยอยากได้เป็นคนงานตัดอ้อยถาวรอยู่เออปีนี้โพดซะ
เออ
มันบ่สร้างบ่สร้างไงติเฮ้อโลกอันนี้เฮ้อ อันโลกอัน อันผีบ้านี่ <laughs> โลกอันผีบ้านี่แหม่ มันบ่เศร้าง่ายติ
เออเฮ็ดดีหาแนวมาย่างไหมแม่ เอา
เอา เนื้อเสือกเอิกไล่ห้องเด้ไปหามาเถอะแม่
เนื้ออยู่ไส
จักแล้ว
โอ้ยเนาะ
ซื้อเอาตัวนั่นเด้
เอาชื่อโอ้เขาท่าเลย โอ้เราเห็นห่านเผาหน่อไม้ออกมาหน้าพี่น้องได้เห็นหน่อไม้ก็ได้เผา
ได้เป่า
เอาเผาหน่อไม้ไปไปเอาไปหมกเอาไปซุป
เอาไปไปมก
ซุปกินกับผักเกาะผักผักกะหญ้า
เดี๋ยว
อืมโอ้วิธีเผาหน่อไม้มีพ่อโอ้แล้วเฮ็ดดีเลย
กัดยา
เออเออเออเอาคลิปนี้พาพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศ หาเหรียญปลาอ้อยหาเหรียญทงไห้ทงหน้า ของเฒ่า
มา
ว่างได้ก็ว่าว่าว่าให้พี่น้องเขาฟังคักๆก่อนรับสมัครจำนวนหลายปานใดจักอัตรา
มื่อนี้พี่ รับ สมัครบ่อันไหมพี่น้อง
ตัดอ้อยนี่นะ
ทำงานโรงน้ำโรงงานน้ำตาล
เรื่องงานเรื่องงานน้ำตา
ตัดอ้อย
อ่า
ขึ้นอ้อย
ขึ้นอ้อย
คีบอ้อย
คีบอ้อยโอ้ขับรถคีบ
ขับรถ
โอ้โอ้
อ้อยช่วงอ้อย
โอ้
รับหอดสมัครพนักงานมาเป็นกำลังใจ
โอ้
<laughs> เราสมัครก่อนพนักงานมาเป็นกำลังใจให้
บ่บ่ พี่น้องให้อยากรู้จักว่าอ้อยงามส่ำใดไปยืนมึงดูไปยืนใส่กับต้นอ้อยแปลงนี่ดูแปลงเถียงนาโคกพี่ปลาหลอกนี่
อยู่โคกคิดปลอกนี่ละ เข้าสูงร้อยแปดสิบเนาะ
บุ้ยพยายามเสือพี่น้อง พยายามเสือเอ้าทำหมาจอบกูได้เหรอนี่
แม่ละพ่อสูงร้อยแปดสิบ
เบิ่งกับอ้อยเลยพี่น้อง มาให้ถึงอยู่ สุดยอดเลยพี่น้องประทับใจนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปล่ำก็สิได้ตัดอ้อยนี่ล่ะพอได้มีเงินใช้
หาน ตัดอ้อย อันอันอันเซ็นสัญญากับเฒ่าแก่แล้ว
เออ
ว่าจะเป็นคนงานถาวร
เออเนาะจน
ประทับตาแล้ว
จนกว่าโลกสิเบิด
ไม่ลงคนก็โลกพี่บ้านเนี่ยมันสิหนี
คันโลกพี่คันโลก
อันโลกพี่บ้านนี่นี้ยังสิไปเป็นหมอลำ
โอ้ แปลงนี่แปลงนี่เป็นของแม่ลำเภา
แม่น
นะครับ
แกงนั่นของนันห้วย
อ่าของนาหน่วยพื้นที่นี่แม่นเบิดล่ะพี่น้องแม่นเบิดเลย
ฝากแหวนของเกียสาย
ครับ หน่อยบ่หลายปีนี่ประมาณห้าร้อยหกร้อยไร่นี่ล่ะพี่น้อง
เออ เออฮอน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 
เทิงซื้อเทิงปลูกพี่น้องเฮาผู้ บ่มีการมีงานผู้ขึ้นมาบ้านอยากมาลองฝีมือเบิ่ง่
แม น
อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้องเว้าอีหลี
อยู่ไกลอยู่ใกล้ถ้าผู้อยู่ไกลนั่น
สิไปรับ
คันบ่แม่นบ่ได้มันว่าครับว่าผู้อยู่ไกลมีที่พักให้พร้อม
โอ้มีที่พัก
มีที่พักน้ำน้ำไหลไฟฟรี
ฟรีไวไฟฟรี
Wi-Fi ฟรี
โอ้คือกัน
แม่น
เบ้ย ไปทำงานทำงานต่อมันแล้วเจ้าพันได้แล้วอยู่เด้
คักวะ
คนเอาขึ้นใส่รถท่อน่ะ <laughs> ท่อเอามาสูบน้ำใส่อ้อยพี่น้องนี่ครับมื้อนี้ออกมาหน้าสองเถ่าได้เห็นหน่อไม้ก็ได้เผาไปนำมาสั่นเว้ากันเอาเผาเผาเผาว่าสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะโอ้
ปิดกัน
โอ้กี่พริกก่อน <laughs> ไก่พอกินแล้วพี่น้องเผาเริ่มสิสุกแล้ว นี่ครับเอ้า ขอบคุณความมาความแม่งอีพ่ออีแม่ก็อ้ายน้องนุ่งเฮามื้อนี้สวยในจังได๋บ่ได้ไปหากบหมู่บ้านนี่ไปใส่ปุ๋ยอ้อย
เมื่อแม่นพี่น้องพี่น้องก็สิถ่ายเบิ่งยามกบบ่ได้ไปจ้อยมื้อนี้
อืม อืมหมู่บ้านนี่ไปอันใส่ปุ๋ยอ้อย หมู่บ้านนี่ไปใส่ปุ๋ยอ้อยอยู่นะครับเลยบ่ได้ไปมันเลิกค่ำฝนกำลังมาพอดีก็เลยถือโอกาสนี้เอาปุ๋ยไปใส่อ้อยนะครับ ก็เลยเอาพอดีฝนก็มาเดี๋ยวก็เลยว่าเอามาเก็บท้อขึ้นไปไว้บ้านซะว่าซั่นเว้ากัน คนเด้อเจ้าแม่ <laughs> ว่างั้น
ใส่ใส่ใส่
ว่างั้นยินข่าวว่าหนูแดนตายใหญ่ออกก็จะว่ามันดังไฟอันปิ้งหนูว่าว่าขึ้น <laughs> ทอมสูบน้ำ
มาบักด่างก็ว่าเป็นประโยชน์
<laughs> ดังก็เป็นประโยชน์ หลานใส่ไม่ใช่พ่อ
มาบักด่างก็ว่าเป็นประโยชน์
<laughs> แน่บ่
หนูแล่นออกบอกว่าอะไรกันเลย
แน่อย่าบอกใส่กัน อย่าบอกใส่กัน อย่าบอกใส่กันที่ละ
จะใส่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 
ไอ้
มอใส่ซื้อให้ยาเทียน
โอ้ยเนาะเสื้อก็บ่ขี่จักเทื่อ นี่ครับพี่น้องสองเถ่าออกมาหน้ามื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งอ้อยเบิ่งหยังทงไห้ทงหน้าเฮานะครับคลิปนี้พี่น้องเอาอีพ่ออีแม่พูดโอ้ยหน่อไม้หลายหลายนะครับพี่น้องหน่อไม้หลาย พริกพริก หน่อไม้นะครับเผาหน่อไม้อยู่เถียงนาเบิ่งบรรยากาศคือจังพ่อแม่เฮาสมัยที่พ่าเคยอยู่ตะกี้ นะครับ มาพริกหน่อไม้เจ้าสาแม่เฒ่าเดี๋ยวสิขึ้นเอาสิพ่อจะใส่ดอก
เก็บไปสละ เพราะเป็นนัน
ว้า
สามคาบไปสละ
ลมเย็นดีดีพี่น้องนะครับลมเย็นดีดีนะครับ ข่อยงามฝนแต่ว่ามื้อเช้าฝนตกลิ้นได้มื้อเช้านี่เป็นแป้งแปะแป้งแปะแป้งแปะนะครับ มื้อเช้านี่ฝนเป็นฝนตกลิ้นตกลิ้นอยู่นะครับ
ผู้ใดอยากกิน หมกหน่อไม้บอกมาเด้อ
อืมมกมกมกใส่หมูเนาะแม่เนาะมกใส่หมู
หมกไปสู้กิน
มกหน่อไม้ใส่หมูนะครับพี่น้องโอ้ยนี่ล่ะบ้านเฮานานี่กินหน่อไม้กินกบปูกินปลาไป นะครับ หลายๆคอมเมนต์ว่าโอ้ยสู้ๆเด้อสองเฒ่าว่าซั่นเพิ่นว่า เราได้ว่าเออโอเคครับขอบคุณพี่น้องเฮา
ทั้งอัน
เมื่อเช้านี้ก็ เอ่อคุยกับอีแม่อันแม่ต้อยอยู่แม่ต้อยเราส่งสติ๊กเกอร์มาก็ได้คุยกับแม่แล้วว่า
ที่ จ้ะ
แม่เราอยู่ดีสำบายอยู่ดีสำบายอยู่ครับแม่ว่าซั่นเนาะขอบคุณเด้ออีแม่นะครับอยู่ดีมีแฮงทั้งเพิ่นทั้งเอื้ออ้ายน้องนุ่งเฮาทั้งพี่เทคแน่ทั้งพ่อพรแน่ทั้งไอ้หนุ่มแน่ทั้งลูกเต้าหลายๆคนนะครับ นะครับผู้อยู่กลับมาอยู่บ้านก็ระมัดระวังผู้อยู่ทางไกลก็ระมัดระวังคือกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้มันช่วงมันเศร้ามันซาก่อนตอนนี้คือ คัน ถามถามหลายๆขู่หลายๆคน <laughs> มื้อนั้นก็ถามพอลี่อยู่เด้มื้อพอลี่มาเรียนนำนั่น เป็นไดพอเฮาเป็นตาได้รับง่ายบ่นะบ่คือหรอกพะนะว่าเท่านั้นก็ได้ <laughs> โอ้ย
เอามาใคร
เสียดินเนี่ยไม่หยังนะแม่
ใครใคร
โอ้ค่าย
ใครหน่อไม้
อืมค่ายหน่อไม้ค่ายหน่อไม้ <laughs> แต่ว่าคันเขาพูดถึงว่านั่นคือยังอยู่บนเนาะอันแกงหน่อไม้เพิ่นสิฝากกบใส่นำเด้
แกงกบทำไมไม่ส่งมันเตี้ย
ว่าแม่
เตี้ย
คือขนาดอ้อมนะอ้อมอ้อมอ้อมหน่อไม้สิใส่กบใส่ผักกะแยงแต่ผักกะแยงก็มีอยู่เนี่ย
อืม
ผักกะแยงจะไปปลูกใหม่โอ้ยโทษต่อพี่น้องผมถือไม่ยเผาดาผมเอาปุ๋ยไปใส่ผักกะแยงปลูกไปงามๆ
ป๊าดผักกะแยงงามๆแม่พี่น้องที่พี่น้องใส่เบิ่งพี่น้องดูเบิ่งดูๆนั่นล่ะ
ตายเช็ดเบิดเลย
เพราะยายตายอยากให้มันงามลักเอาปุ๋ยไปใส่ ตายเบิดบ่ยังหอดเงา
เน่าหอดหัก
แต่ตอนนี้นั่น
ถือให้
อันทางอันยายเตี้ยว่าหยุดหน้ากำลังเป็นผำขึ้นมาอีกแล้วหลายกำลังขึ้น
เออ โอ้แม่เตี้ยว่ากำลังเป็นผำมือนี่อยู่พี่สาวแม่ลำเภา
สิได้เอามาปลูกไว้เพราะยายตายใส่ปุ๋ยอีกอยู่
<laughs> แหมอย่าบอกใส่กัน <laughs> เอาปัดแล้วไปจังเถียงนี่เดินเถียงนี่ปัดแล้วไป
ตัดในจังน้อยเล็กน้อยแล้ว
โอ้ปัดปัดจังน้อยก็สิได้
มันห่อนก่อนแล้ว
จังน้อยก็สิได้นอนเล่นนะครับเดี๋ยวสิถางออกถางออกซัวออกน้ำให้สาก็มีเนาะพี่น้องสูบใส่อ้อยเบิด นะครับเนี่ยวิธีเศร้าไห้ คือเขาต้องมีสาอยู่หัวอ้อยผู้ทุกคนผู้เพิ่นมีเงินเนี่ยเพิ่นก็เจาะบาดาลใส่โซลาร์เซลล์แต่ว่า หม้องนี้เจาะไว้แต่ก่อนสิมีบาดาลแล้วก็เลยได้สูบน้ำใส่อ้อย
แต่ว่า
เสี่ยจูนผู้เจาะ
พี่น้องก็เจ้าว่า
ว่างได้แม่
บ่ไปไล่สดน้ำหมู่บ่
โอ
บ่ไปบ้านแพงบ่
้ โอ้เพิ่นรับจำนวนจำกัด
ทางหัวหน้าเพิ่นก็รับจำนวนจำกัดคือกันเพราะว่าเพิ่นก็บ่เอาไปหลาย
โอ้ อืม
ดนตรีจังซี่เพิ่นเอาไปอย่างละชิ้น
อืมคุยกับอาจารย์ใจอยู่มื้อเช้านี่
อันชิ้น ชิ้นนั่นของอาจารย์ใต้ก็
อาจารย์บูแทน
พยบูดไปแทนนำกันเพิ่นเอาผู้ละชิ้น
เออ แม่น
คืออันเพิ่นบ่เอาไปโฮมกันหลายคือจำกัดคน
แม่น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 
จำกัดคือกันพี่น้องพี่น้องก็ว่าคือบ่ไปแน่หาลางเทื่อเดี๋ยวนี้คักพี่น้องเว้าซะก็เว้าเนาะคักเลยมื้อเช้านี้ทั้งอสมพยาบาลโจทย์กันบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
อืม <laughs>
คือหลายๆอย่างหลายๆแนวเดี๋ยวนี้พี่น้องเฮามาตั้งแต่ไกลแต่ใกล้
เออ
แล้ววันนี้มันมีโน่นนี่นั่นมา
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็ยังบอกมื้อเช้าไปตะแมบแตบขาขอผู้ใหญ่บ้านเจ้าคอยไปอันเล่นบ้านแพงแน่ คอยบ่อยากให้ไปแล้วว่าเนี่ยเขาบ่อยากให้ไป
<laughs> เขาเรียกว่าข้อยข้อยบ่มีเงินคือกันข้อยอยากไปหาเงิน
เขาเขาคอยบ่ทันได้อยากให้ไปแล้วว่าน่ะนะ
<laughs> ก็เลย <laughs> เอ้าบ่ไปก็บ่หยังพี่น้องเอื้อยเฮา
คิดฮอดคือเก่าล่ะคิดฮอดหมู่ฮอดพวก
แม่นเอื้อยอ้ายอีพ่ออีแม่เราเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกนะครับ
วานการใช้ก็โทรมาเล่นน้ำ
อืม มื้อเช้านี้ก็จะรู้จักอันที่แรกก็ว่าสิไปนั่นล่ะ พอดีจารย์ใจก็ได้โทรมาพอดีก็ได้คุยกัน
ที่แรกว่าสิไปบ้านนี่หัวหน้าเพิ่นว่าจะรับจำกัด
ที่แรกว่าสิไป บ่ว่าที่ที่แรกว่าสิไปอาจารย์ใจได้โทรมาบอกว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นจำกัดคนตัวอันอ๋อว่าซั่นเพิ่นจำกัดคนเพิ่นเอาเอาทีมเก่า
อาจารย์ใจก็บ่ได้ไปคือกันนั่นล่ะอาจารย์ใจก็บ่ได้ไปหลายๆคนล่ะที่บ่ได้ไป
ใจก็บ่ได้ไปนะครับ แม่น แต่คนที่บ่ได้ไปนะครับเอาพริกพริกหน่อไม้พริกหน่อไม้นะครับ
เออ
สิได้กินกินกินสวยพอดีเลยนะครับเอาคลิปนี้แจ้งข่าวให้พี่น้องให้รับทราบนะครับแจ้งข่าวให้รับทราบว่าแม่ลำเภาบ่ได้ไปเพราะว่ามันพี่น้องหลายคนก็ว่าอยู่ดอกก็ คือบ่ไปจังซั่นจังซี่ก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังว่าคือรับจำนวนจำกัดนะครับพี่น้องเอาไว้อ่าโอกาสว่า
แม่น ให้ให้โลกมันซาก่อนพี่น้อง
แม่นคือเพิ่นรับจำนวนหลายซะก่อนค่อยไป
แม่น
แต่ว่าที่แน่ๆคือรับจำนวนคนตัดอ้อยคือรับบ่จำกัดเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งหัวหน้าน่ะหัวหน้าเพิ่นอยากให้ไปเบิดทุกผู้คนแต่ว่ามันต้องจำกัดคน
แม่นแต่ว่ามันมัน มันจำกัดคนนะครับ
แต่ว่าที่บ่จำกัดก็คือพนักงานตัดอ้อยเด้อพี่น้องเด้อพนักงานโรงงานน้ำตาลแม่ลำเภา นั่นรับสมัครจำนวนบ่อั้น
โอ้อะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ